สวัสดีครับพบกับรายการนิเทศไม่เวอร์เทปพิเศษครับวันนี้เป็นการแข่งขัน
ถ้าใครจะเลิกนะ
กินวิบากครับระหว่างคุณนุเสนานะฮะ กับคุณบะเจ๋งจากนิเทศรุ่น26นะฮะ ก็กติกาการแข่งวันนี้ไม่ยากครับเราทำการไว้3ระดับคือ อันดับแรกครับผู้เข้าแข่งขันต้องกินไก่ที่เราเตรียมไว้ให้หมดครับซึ่งเป็นไก่ทอดนะฮะ พอกินหมดเสร็จก็ต้องไปกินโค้กต่อครับโค้กจำนวน
แต่ไม่สวัสดีฮะ
1.25 ลิตรนะฮะ2 ขวดคนละขวด
ตัวเรียนอะไรวะ
คนละขวดนะครับแล้วก็
เรียนอะไรอ่ะ
กินถ้ากินเสร็จครึ่งขวดเราจะมีสิทธิพิเศษครับให้กินเมนทอสฮะ แล้วก็มารอดูผลการแข่งขันกันครับว่าผู้ชนะนั้นจะเป็นใครและเราจะมีรางวัลให้กับผู้ชนะของวันนี้ครับพร้อมแล้ว เชิญพบผู้เข้าแข่งขันคนแรก เชิญพบผู้เข้าแข่งขันคนแรกครับคุณนุเสนาฮะวันนี้มีความพร้อมแค่ไหนกับการแข่งขันครับ
ก็พร้อมอยู่นะครับคู่ต่อสู้อาจจะไม่น่าจะไม่มีอะไรนะฮะ ครับ
ฮะแล้วมีอะไรฝากบอกถึงแฟนๆไหมครับ ฮะแล้วก็ผู้เข้าแข่งขันคนสุดท้ายนะครับกับคุณบ๊ะเจ๋ง
กูยอม <laughs> ผมรู้สึกท้อแท้มากเลยครับแต่ผมจะสู้เต็มที่ครับ
รู้สึกยังไงครับกับการแข่งขันครั้งนี้ นะครับว่าแล้วก็พร้อมนะครับเตรียมเข้าแข่งขันนะ ปอน กับกรรมการแล้วก็เราก็มีกรรมการกิตติมศักดิ์ครับจากคุณปอนซิดอโลซิด5นะฮะอโล5ซิด
อาโลฮา SIP ครับ
มาฟังกติกาครับ
น่าฟังครับนาฬิกา
กติกาด่านแรกนะฮะผู้เข้าแข่งขันต้องเริ่มสตาร์ทที่จุดเริ่มต้นนั่นคือตรงนี้ครับ พอผมนับ3ปุ๊บคุณปั่นจิ้งหรีดกันคนละ5รอบ
ห้ารอบด้วย
5รอบนะครับแล้ววิ่งไปกินไก่ครับพอกินไก่หมดเสร็จ
อ่าครับ
คุณจะมีสิทธิ์ได้กินโค้กฮะ คุณต้องกินโค้กครับ
ครับ
พอกินได้ครึ่งขวดนะฮะ
ครับครับ
คุณจะมีสิทธิ์ในการกินเมนทอสครับ ขั้นต่ำครึ่งอันครับ
ครับ
คุณต้องกินแต่มากให้ได้เกิน5 เม็ดครับ
ได้
กติกาห้ามเคี้ยวครับกลืนอย่างเดียวฮะ
คืออะไรนะครับ
5 เม็ดนะครับแล้วมากินโค้กให้หมดใครทำได้ก่อนผมมีรางวัลพิเศษมอบให้ครับ
ให้อะไรครับ
ผมบอกไม่ได้ครับเป็นรางวัลพิเศษบอกจะพิเศษไหมล่ะครับ
โอเคครับ
ถ้าพร้อมแล้วผู้เข้าแข่งขันประจำที่ครับ ไปถึงเมนทอสรอไว้
แน่เลยกูดูแล้ว
ผู้เข้าแข่งขัน เตรียมพร้อมครับ
พร้อมนะครับ
ไม่ต้องให้มันแกะเองไม่แกะเองเข้าที่ พาเตรียมครับปั่นจิ้งหรีดเตรียม5 ทีนะครับระวังไป
3 4 5
เร็วเร็ววะ เอาไก่กินไม่หมดดิอดเทียนเลยดิเฮ้ย
จริงจังนะครับ
ให้หมดให้หมดให้หมดไก่ให้หมดนะ
กินได้หมดนะครับ
กินซอสนะครับกินซอสได้แต่นี่กินน้ำนะ
มันไหวดิโอเดี๋ยวมันก็แพ้หนูหรอก
ก่อนมึงชนะเอาจริง
ตอนพิเศษ
เฮ้ยอย่าโกงดิอย่าโกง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 ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ห้ามโกงห้ามโกงห้ามโกง
กินหมดก่อนชนะจริง
ไปมาก
มึงชนะก่อน
งกมาก
ซอสก็มีโอ้โห
คุณคือ the winner
กินนี่เสร็จได้กินน้ำเลยนะ
เร็ว
หมดแล้วเนี่ยหมดแล้วเนี่ยไปนะ
ไปเลยน้ำ
กินเลย
นี่แหละขีดแดงนะ ให้แกะเอง
กระดกเลยกระดกเลย
กระดกปุ๊บปุ๊บค่ะ
น่ะมึงช้าเจ๋ง
เจ๋งเร็วๆดิ
ขีดแดงนี่ขีดแดงนี่เลย
แดงเลย
กระดกเลย
กระดกเลยกระดกเลย
กิน ต่อเลย
หมด
เร็วดิ
หมด
คิดว่าน้ำเปล่าคิดว่าน้ำเปล่ากระดกเลย
กระดกเลย
เอาเลยเอาเลย
เดี๋ยวดิ
เฮ้ยเอาเว้ยเฮียลองด้วย
กินก่อน
เร็วดิ
เร็วดิคนแพ้เรามี
คนแพ้ก็มีบทลงโทษนะเว้ยคนชนะมีรางวัล
อย่าอ้วนอย่าอ้วนเกินเกินเกิน
เกินเกินเกิน
แดกฟอง
เฮ้ยลองเลยดิโอ้ยไงหมดเลย
มันต้องกลัวเรามึงกระเจียวเล็กอยู่แล้ว
ครึ่งขวดครึ่งขวดครึ่งขวด
ครึ่งขวด
ขวด
ขวด
เดี๋ยวดิ
เจ๋งสู้กันได้เจ๋ง
เจ๋งเอาเร็วเจ๋งสู้ๆหน่อย มาแล้วเจ๋ง
เจ๋งเจ๋งมาแล้วเจ๋งมาแล้วเฮ้ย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 
สู้ด้วย
อย่าเขย่าดิอย่าเขย่า
อย่าเขย่าอย่าเขย่า
ไอ้ยอดนึงแล้วจะกินเมนทอสเร็ว
เฮ้ย
จิบจิบ
เร็วเร็วเป็นทอน5 เมตรเป็นทอน5 เมตรเร็วเร็วเร็ว
เร็ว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 
มาเอาไปเร็วทีละเม็ดก็ได้เกินเกินห้า
เกินเกินเลย
เนี่ยน้ำตามนี่โค้กตามนี่มันไม่ติดคอ
เอาเลยคือไปเลยอยากเคี้ยวคือไปเลยอึดอึด
น้ำตามดิ
ตามเลยกินน้ำตามน้ำตามน้ำตามพี่น้ำตาม
กูให้กินเหมือนกินยาพารา
ห้ามเคี้ยว
ห้ามเคี้ยวด้วย
เฮ้ยโค้กต้องหมดด้วยนะ
โค้กต้องหมดได้เลย
ไม่หมดจะชนะไหมล่ะ
ต้องหมดนะ
หมดไหนหมดไหน
หมดขวดนะ
เออ
กระดกเลยกระดกเลยกระดกมันจะได้หมดเร็วๆกระดกเลยกระดกกระดก
โอ้เจ๋งเจ๋งอื้อ เอาดิ
เฮ้ยเดี๋ยวนี้เหี้ยโดน
เมนทอสตามนี่เมนทอสเมนทอสตาม
ตามเลย
เมนทอสตามโค้กโค้กปึ๊บปึ๊บปึ๊บเลย
เร็วดิมันจะหมดแล้ว
ใจเย็นเถอะ
ลงไอ้เหี้ยมึง
ก็มึงไม่ตามอ่ะ อย่าอย่างนี้ดิเฮ้ย
มันเหี้ยแน่
เอา
เจ๋งเว้ยสู้เปล่าหนูสู้เปล่า
กลืนไปเลย
กลืนเลย
กลืนไปเลยน้อง
เอาดิเรตติ้งอะเฮ้ย นี่ดูเจ๋งดูเจ๋งดูเจ๋ง
นี่
นี่เป็นไงนี่จะหมดแล้วนี่ นี่เป็นทอดจะหมดแล้วนี่เอาดิเอาดิเอาดิ มึงอย่ามองหน้ากันเองดินี่ขออีกนี่เป็นไง
โอ้ยแย่ มาแรงว่ะไอ้นุ๊กมึงแพ้แน่
ไอ้หนูมึง
ไอ้มาครับเอาเลยครับ
อีก เฮ้ย ไอ้ดูเฮ้ยเจ๋งแล้วเจ๋งแล้ว
เฮ้ย
เฮ้ย
จะหมดแล้วเนี่ยเลย
จะหมดแล้วจะหมดแล้วไอ้หนู
ไอ้ดูเอาแล้วไอ้ดูเอาแล้วไอ้ดูเร็วเร็วเมนทอสเมนทอส
เมนทอสเมนทอส ทีเดียวเลยทีเดียว2 เม็ด
เฮ้ย โอ้ย
ไอ้รู้แล้วจะหมดแล้ว
เก็บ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 รวม
เฮ้ยแล้วไอ้เจ๋งก็หมูจะหมดเหมือนกัน
เฮ้ยจะหมดแล้วเฮ้ย
เฮ้ย เจ๋ง
เฮ้ยหมามืดเว้ย
เฮ้ยไอ้ดูไอ้ดูไอ้ดู
ไอ้หนู
หมดขวด
เฮ้ยหมดขวดหมดขวดหมดขวด
หมดขวด หมดขวด
ตั้งวันนี้ครับ
ยังไม่เดียวไม่ทำอีก
เอาเร็วเร็วเร็ว จะหมดแล้วจะหมดแล้วจะหมดแล้ว
เฮ้ยเร็วเร็วเร็ว
เฮ้ยเจ๋งเมนทอสหมดแล้วนะเจ๋งอย่างนั้นเหมือนกันแล้วนะ หัวเราชนะมีรางวัลแพ้ทำโทษนะเว้ย
It is an uncontrolled fire.
เฮ้ย เฮ้ย
อีกนิดนึงอีกนิดนึง
อีกนิดเดียวเฮ้ย
เอา นับแล้วนะ
อ่ะน้าถอยหลังเลยพี่
นับแล้วเนี่ย40
ไอ้นุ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 
เอาเร็วเร็วเร็ว 25 วิ
สุดยอด
โค้งที่เหลือไป
ที่เหลือไป
ผู้ชนะมานี่ มามอบรางวัลให้ผู้ชนะก่อนครับ เราก็ได้ผู้ชนะเรียบร้อยแล้วครับก็เป็นคุณนุเสนาจากนิเทศ26นั่นเอง ก็ดีใจด้วยนะฮะกับ การชนะของเขานะครับกับวันนี้แล้วก็เป็นการมอบรางวัลก่อนครับแต่ก่อนมอบรางวัลต้องมีบทลงโทษก่อนครับกับสำหรับคนแพ้นะฮะ
คนแพ้คนแพ้
สำหรับคนแพ้นะครับก็มีการบทลงโทษนิดหน่อยเป็นการฟิตร่างกายนะฮะ ขั้นแรกครับปั่นจิ้งหรีด20ทีครับปฏิบัติเลยฮะ
โอ้ โอ้โห มันหลุดแน่เลยบอก
ปฏิบัติครับ ปฏิบัติเลยเร็วๆปั่นจิ้งหรีดไปท่าเตรียมครับพร้อมเอานะไวๆครับ 1
หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก มาว่ะมาว่ะมา
6 6 เอา
มามา
6 แล้ว6แล้ว6 แล้ว6 แล้ว 6แล้ว
หกแล้ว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 
มาว่ะ
หกแล้ว
มาว่ะ
อีก 14 14
6แล้วเร็วๆ
7 8 9 10
เอา10แล้ว10แล้ว10แล้ว
กูก็ไม่ทำเมียละไม่ทำไข่ทอง
เอาเร็ว10แล้ว
10แล้ว
รู้เลย ปีว่ะ
เอาเร็ว10แล้ว10แล้ว
แล้ว
1 2 3 4 5 6 7 8 9 20
ครับยังมีบทลงโทษต่อครับ
เดี๋ยวให้พักก่อน
เจ๋งนอนนอนครับ
นอนเลยนอนเลย
นอนเลยนอนเลย
เจ๋งนอนเลย
เจ๋งนอน
นอนไปเลยนอนไปเลยพักพักนอนนอน
คนหลุด
นอนนอนเจ๋งนอนเจ๋งนอน
เลย
เจ๋งนอน เออนอน ไอ้โน้มาดิ ยืนขาตรงยืนขาตรง ไอ้โน้กดขาจับกดขาไว้
ให้กูซิทอัพเหรอ
โด
ถูก15 ทีขึ้นสุดลงสุดเอาไปครับ
เออ
ขึ้นสุดลงสุดไป
ไปเริ่ม
เฮ้ยมือจับได้ถอยดิขึ้นสุดลงสุด
หนึ่ง
หนึ่ง
มือจับได้ถอย ไวๆ
สอง อ้วกใส่หน้ามาแน่กูดูแล้ว
เร็ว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 
โอเคลุกครับลุกครับ
ลงลงเร็วเร็วยังมีอีก เร็วเร็วเร็วมึงแพ้กูบอกเลยมึงชนะเป็นไงล่ะ มึงแพ้มึงก็โดนลงโทษเนี่ย ประจำท่าเตรียม
เยอะ
30 ที
30 ที
พร้อมไปนะครับ
หนึ่งสองสาม สี่ ห้า
หนึ่งไม้
หนึ่งไม้
ขาไม่ถนัดเลยอ่ะ
นี่กูเรียนรอดอแล้วเนี่ย
โอ้กินแรงเพื่อน
หนึ่งสองสามสี่
คนมัน
เจ็ด ไอ้มันวะมีกูคนเดียวเนี่ยแปด30
เอาเจ๋งยืน
เยืน
เร็วเร็ว
อ้วกเนี่ย
เจ๋งยืนเร็วเร็ว
มาก่อนเดี๋ยวอ้วก
มันต้องติดต่อกันมันต้องติดต่อเดี๋ยวไม่ฟิตเองเร็วเจ๋งลุก
เพื่อนไม่รักเพื่อน
นั่ง
รักเพื่อนไหมล่ะ
เฮ้ยนั่งนั่งนั่งแบบนิเทศดิ
ไม่ใช่ด้วย
เออ
รักเพื่อนเปล่า
เอาเจ๋งลุก
ตังใครวะ
นั่ง ลุก นั่ง
แต่แม่ง
มึงไม่ไหวเลยอ่ะดูทำให้เพื่อนดูดิ
ไวๆดิเอาหนู
นั่ง นั่งแบบนิเทศอ่ะเอาลุก ไวๆทำให้เจ๋งดูเอานั่ง
เอาไม่ไหววะ
เอาเจ๋งลุก นั่ง ลุก เอานั่งนั่งอีกทีนึงเอาเจ๋ง เจ๋งหมอบดีกว่าหมอบ เฮ้ยปั่นจักรยานดีกว่านอนนอน
จักรยาน
นอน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 
ตบยุงตบยุงด้วย
กลางมุ้งกลางมุ้งยุงเยอะกลางมุ้ง เอาเพื่อนเอาตบยุงยุงเยอะตบยุง เอาปั่นจักรยานหน่อยปั่นจักรยาน รีบๆเลยดิเฮ้ยปั่นไวๆดิโอ้โห
จะปั่นไปไหนจะปั่นไปไหน
ปั่นไปไหน
ไปทางท้องครับ
ปั่นไป
ยังไม่ถึงไง
นุไปปั่นเพื่อนเจ๋งหน่อย เอาเจ๋งครับเอารางวัล เอาเจ๋งลุก นั่ง ไปพอละไอ้หัวก็ดีว่ะ
ยอมแพ้ครับ
เฮ้ยมามอบรางวัลแล้วก็เป็นรางวัลสำหรับผู้ชนะครับหลอดจากร้านพี่เอ๋ร้านพี่อะไรร้านพี่ออยครับ ก็เทปพิเศษครับแค่นี้เล็กๆน้อยๆก็ไม่ประสบผลสำเร็จแม่งไม่อ้วกกันแม่งอึดจริง ขอบคุณครับ เจ๋งเอาออกมาเอาออกมา เจ๋งเอาออกมา
ไปกูไปออกจมูกกันเลย
ไปเข้าไป
เยี่ยแน่ไม่เยี่ยในโหลพวกไม่พวกในโหลพวกเหรอ
สบายสบายครับพี่โน้ตสบายสบายครับ
แย่ก็เป็นผลสำเร็จเหมือนกันแหละแต่แบบ ต้องมีแรงกระตุ้นนิดหน่อยก็ถือว่าประสบผลสำเร็จครับกับคุณเจ๋ง
ฟังผมครับ
ให้ commentator ไอ้ นี่นะครับออกความคิดเห็นนะครับ
แย่ เล่นอะไรกันแย่
น้ำมาแล้วน้ำมาแล้ว
แย่ปะ
วันนี้เป็นวันที่หดหู่มาก
สวัสดีครับพบกับรายการนิเทศไม่เวอร์เทปพิเศษอีกแล้วพิเศษเยอะมากนะช่วงนี้
สวัสดีครับเราพบกับรายการนิเทศไม่เวอร์
สวัสดีครับพบกับรายการนิเทศไม่เวอร์
ครับวันนี้เรามาอยู่บ้านคุณเติร์ครับกับรายการนิเทศไม่เวอร์ครับ
ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการนิเทศไม่เวอร์
ครับวันนี้เรามาพบกับ รายการพาเที่ยวตลาดน้ำอยุธยานะครับวันนี้เรามากัน
ไม่มีอกอ่ะไอ้ยกออกอกเล็กอย่างนี้ไปยังดีสิคะอีดอก คุณกนกพรจะฝากอะไรถึงคุณไพโรจน์ไหมครับ ขอให้คุณอาไพโรจน์หายไวๆนะแล้วกลับมาเล่นละครเหมือนเดิมค่ะ
ไม่ใช่
คนละไพโรจน์ อ๋อโอเคพี่เอิร์ธอะเอิร์ธฟันเยินค่ะ เอาเสียงใครเสียงใคร
ใครแหละพี่แอนครับพี่แอนก่อนพี่แอนก่อนเลยพี่แอนก่อนเลย
เป็นเรื่องคนดำ
พี่อีทพี่อีทพี่อีท
คนโลกเป็นเรื่องคนเขา
พี่แตก
อยู่เมืองนี้มีแค่ไทยลาว
พี่อ่าง
แต่ยิ่งว่าเขาดาวลงแล้ว
เอ็งนะเอ็งนะเอ็งนะ
หน่อย น้อยใจไม่ได้วะ เป็นไรอะ
เฮ้ยไม่เอาแล้วไม่เอาลุงนี้ไม่เอา เฮ้ยอย่างนี้ไม่เอาไม่เล่นบอกตรงไม่เล่น
ไม่ได้ไม่เป็นไร
อย่างนี้ไม่เอาไม่เอาขอ ผมทำแล้วไม่เอาอย่างนี้อย่าเลยขอร้องขอจากใจ อย่างนี้อย่า
ตาแกบอด
ตาแกบอด
เอามองไม่เห็น
ตาแกบอด
เอามองไม่เห็น
ตาแกบอด
เอาตาแกบอด
แกมองไม่เห็น
เอามองไม่เห็น
ตาแกบอด
เอาตาแกบอดเอา
มองไม่เห็น
เอามองไม่เห็น
ตาแกบอด
ตาแกบอด
มองไม่เห็น ตาแกบอดเอามองไม่เห็น
เอาตาแกบอด
มองไม่เห็นไงลง
เอาตาแกบอด
เขาบอกเอาพอหาขยี้ใหญ่ดูนะ
เล่นตาย
ตาย
พอหาขยี้
เป็นไรวะ
ใจหาไปถึงไหน